อาจารย์มาจับไพ่คนวันอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านในวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 มกราคมไพ่ใบแรกมาแล้วค่ะ 9 ไม้เท้า ไพ่ใบที่ 2 1 ดาบ ไพ่ใบที่ 3 Justice ไพ่ใบที่ 4 7 ไม้เท้า ไพ่ใบที่ 5 10 เหรียญแหมคนวันอาทิตย์โชคดีแล้วนะทำไมคะคนในปีที่ผ่านมาบางคนเบื่องานนะคะ เอ๊ะจะเปลี่ยนงานดีไหมไพ่หนึ่งดาบตัดสินใจนะคะ Justice บางคนตัดสินใจเปลี่ยนงานหางานใหม่นะคะช่วงที่หานี่ก็โอ้โหยุ่งวุ่นวายเลยนะคะ ต้องไปสอบต้องไปเขาเรียกอะไรสัมภาษณ์หลายต่อหลายรอบเนาะในที่สุดทำไมคะ10 เหรียญได้งานทางใจเงินดีด้วยดีกว่าบริษัทเก่าด้วยซ้ำไป หรือว่าใครก็ตามเนาะเบื่องานหรือว่ารองานรอแล้วรอเล่าเล่าแต่รอเนาะไม่มีใครเรียกทำงานสักทีปีนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เรียกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถชนะคู่แข่งได้ทั้งมวลเลยแล้วก็ได้เงินมา10 เหรียญก็คือพูดง่ายว่าได้ตำแหน่งที่ดีเงินทองที่ดีด้วย หรือว่าบางคนค้าขายนะคะที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าฉันขายไม่ดีเลยทำมาตั้งเยอะตั้งแยะฉันก็ว่าฉันทำเยอะแล้วนะแต่ทำไมไม่ได้ดีสักทีเห็นไหมคะไพ่ Justice ขึ้นมาแล้วความยุติธรรมมาแล้วค่ะนะคะ ที่คุณฝ่าฟันมาทั้งหมดคุณได้ชัยชนะชัยชนะมาอะไรคะ10 เหรียญไงคะชัยชนะมาในรูปแบบของเงินทอง หรือว่าในรูปแบบของเขาเรียกว่าการมีชื่อเสียงก็แล้วกันนะคะ10 เหรียญมันรวมทุกอย่างเลย ทั้งเงินทองทั้งชื่อเสียงเกียรติยศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยผิดหวังเอาความผิดหวังทั้งหลังทั้งหมดเนี่ยทิ้งลงไป ตอนนี้เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ไพ่ Justice มาแล้วไพ่ของความยุติธรรมมาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณสู้มานะคะ สู้กับคู่แข่งก็ดีสู้กับใครต่อใครก็ดีนะคะ บางคนก็สู้กับเพื่อนร่วมงานเพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งกันในที่สุดไพ่ Justice มาแล้วนะคะ คุณได้ชัยชนะนะคะ ได้ปรับตำแหน่งบางคนทำงานที่เดิมได้ปรับตำแหน่งบางคนสมัครงานที่ใหม่ได้ที่งานที่ใหม่ที่ดีเงินดีด้วยบางคนค้าขายนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะค้าขายดีด้วยนะคะ ชนะคู่แข่งแล้วก็ได้เงิน10 เหรียญคนวันอาทิตย์โชคดีนะคะ อาจารย์อวยพรนะขอให้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคนวันที่ขอให้เขาได้ร่ำรวย สมดังไพ่ใบสุดท้ายซึ่งเป็นไพ่10 เหรียญนะคะสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะ โชคลาภทรัพย์สินเงินทองความรักทุกด้านเลยค่ะ